เฮาก็ออกมาจากร้านเสริมสวยแล้วนี่ ฝนตกใส่ ก็ต้องกางขยูงตั๊วเนาะ เอ้ย เสียเงินเป็นหมื่นสิมาถืกฝนรวบรัดตัดตอน <laughs> ตาหน่ายพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน กะหังว่า เสียดายเงินค่าเฮ็ดผมนี่แหล้ว เว้ากะสินาย ไผฟังกะสินายซะแล้ว <laughs> เอ้ย ผมเสียทรงกะบาดนี้ล่ะพี่น้องแมว ฝนตกใส่อะ